สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคน มื้อนี้ยายวาดนำเสนออาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายวาดสิซุปบักเขือค่ะพี่น้อง บักเขืออ่อนๆ ค่ะพี่น้อง บักเขืออ่อนๆ งามๆ นี่ค่ะ ยายวาดสิเอามาซุปใส่ปลาทูค่ะพี่น้อง ปลาทูหน้างอ ปลาทูมันค่ะพี่น้อง ซุปใส่กันกับเครื่องปรุงเฮาก็มี ต้นหอม สะระแหน่ ผักแพว ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ ผักแพวนะพี่น้องเนาะ หัวหอมแดง พริกแดงจินดา ยายวาดสิต้มใส่กันค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า มีเกลือ น้ำปลาร้า แล้วก็มีข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ เครื่องปรุง อันนี้คือเครื่องปรุงค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงพร้อม อันนี้บักเขืออ่อนๆ ยายวาดสินำไปต้มใส่หม้อกับปลาทู พร้อมกันกับพริก หัวหอมนะคะเนาะ ยายวาดสิบ่ใส่พริกป่นมื้อนี้ ยายวาดสิใส่พริกสดค่ะ ตำใส่กันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิเอาบักเขือไปใส่หม้อนะคะเด้อพี่น้อง พี่น้อง ระหว่างรอต้มมะเขือ ยายวาดสิเอาปลาทูไปแกะ แกะปลาทู เนื้อปลาทูถ่าค่ะพี่น้อง เขือบ่ทัน ให้เขือเปื่อยๆ กว่านี้ก่อนนะคะเนาะ ค่ะพี่น้อง เอาปลาทูออกมาให้มันเย็นก่อนค่ะพี่น้อง ปลาทูออกมาให้เย็นเนี่ย มะเขือให้ต้มต่อไปอีกค่ะพี่น้อง มะเขือบ่ทันได้นะคะเนาะ มะเขือยังไม่ได้นะคะ พี่น้อง ยังบ่ทันสุกค่ะพี่น้อง ต้มมะเขือต่อไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้ นี่ยายวาดสินำเอาเนื้อปลาทูไปแกะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้มไปให้มะเขือสุกๆ มันบ่ทันได้ที่อยู่ค่ะพี่น้อง ต้มมะเขือให้สุกก่อนนะคะ พี่น้องใจเย็นๆ นะคะเด้อ เดี๋ยวยายวาด พี่น้อง ยายวาดแกะปลาทู แกะปลาทูรอ แกะปลาทูรอไอ้ต้มมะเขือเด้อค่ะเด้อ อาหารแบบบ้านๆ แบบนี้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แบบบ่มีไขมันพี่น้อง แกะเนื้อปลาทูรอพี่น้อง รอใส่ซุปบักเขือ ที่จริงเขาซุปใส่แต่น้ำปลาร้าก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ยายวาดว่ามัน ยายวาดจะใส่ปลาทู มันสิเข้มข้นขึ้นกว่ากันแน่ เพราะว่าเนื้อปลาทูก็สิเฮ็ดให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นอีกนะพี่น้องเนาะ วันนี้วันพระ กินของบ่อันนี้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อาหารแบบบ่มีไขมันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเบิดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่ายายวาดก็อยากกินแล้วก็เอามาลงคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินแล้วก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำชมนำกันพี่น้อง แกะเนื้อปลาทูค่ะพี่น้อง วางก้างอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือยายวาดสิออกหน้าตาเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ สิแซ่บบ่ ประมาณนี้พี่น้อง แกะเอาแต่เนื้อๆ มันเนาะพี่น้องเนาะ ห้ามถืกก้างมันเด็ดขาด ปลาทูหน้างอมันแซ่บอยู่เด้อแต่เก่า มันดี คอหักปลาทูคอหัก ปลาทูหน้างอพี่น้อง <coughs> แกะถ่าบักเขือ เดี๋ยวบักเขือสุก ยายวาดสิไปนำบักเขือมาซุป เรียบร้อยค่ะพี่น้อง อันนี้คือเศษทิ้งขยะ เนื้อปลาทูของเราก็เสร็จ นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อปลาทูได้แล้ว เดี๋ยวยายวาดสิวางไว้ก่อน แล้วยายวาดสิหั่นหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายวาดไปเบิ่งบักเขือก่อนค่ะพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าหั่นหอมถ่าแป๊บหนึ่ง ระหว่างที่รอมะเขือสุก ยายวาดก็สิหั่นหอม ซอยหอมถ่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงมือหั่น ย่านมีดถืกถุงมือพี่น้องเอ้ย หั่นหอมถ่า ถ่ามะเขือ เป็นเมนูที่ง่ายๆ สบายๆ พี่น้อง บ่มีอิหยังมากมาย แต่ว่าเฮาก็ หากผู้ใดอยากจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้อง ไผคิดอยากจั่งสิแซ่บเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่คิดอยากก็บ่แซ่บ แต่ว่ายายวาดว่ามันแซ่บเด้อ ซุปบักเขือ ซุปเขืออ่อน มันหอมถ่า ระหว่างต้มบักเขือ แป๊บเดียวก็ได้กินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็แล้วค่ะ นี่ว่าจะหั่นหอมรอนะคะ แล้วก็จะใส่ผักแพวไปด้วย มันถึงจะหอมๆ พี่น้อง หอมดีเด้อผักแพว นี่ที่เหลือสิเอาไปเสียบไว้ก็ได้ ปลูกไว้ก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาไปปลูกไว้ กระถางเสียบไว้ แต่ว่ายายวาดปลูกหยังไว้บ่ได้ บักหอยทากกินเบิด ปลูกหอมหยังก็บ่เหลือ มันกินเบิดเลย นี่ค่ะพี่น้อง หอมก็เรียบร้อย สะระแหน่ เดี๋ยวเราจั่งเด็ดใส่ก็ได้ สะระแหน่ทีหลัง สะระแหน่ สะระแหน่ นี่ว่าสิไปนำบักเขือมาเด้อบาดพี่น้อง บักเขือมา เดี๋ยวจะว่าไปเบิ่งบักเขือ สิไปนำบักเขือมาซุป เพราะว่าคือสิได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง นี่ก็คือผักที่ยายวาดเตรียมไว้ มันต้องต้มเนาะพี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะ ใช้เวลาแน่ วันนี้ยายวาดมีผักเยอะเลยค่ะพี่น้องเอ้ย แกมซุปมะเขือแซ่บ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  มีผักแกมซุปมะเขือเยอะแยะ มีใบบัวบก มีผักกาดหิน มีผักชีลาว มีสะเดา กินกับซุปมะเขือมื้อนี้ สะเดาค่ะพี่น้อง สวยงาม มีสะเดา มีผักกาดหิน มีใบบัวบก แกมมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวยายวาดไปนำเบิ่งมะเขืออีกกันนะ มันเปื่อยบ่ เออ สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวรับชมกับยายวาด เอียงออกไป เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย สะระแหน่มาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเขาตกแต่งทีหลัง พี่น้อง ยายวาดค่ะพี่น้อง ซุปกันละค่ะนี่ แล้วแล้วเรียบร้อย ต้มเละแล้ว เปื่อยแล้ว วัตถุดิบเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซุปแล้วค่ะ เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล้ว พริกมะเขือยายวาดสิซุป ยายวาดสิบ่ใส่พริกป่นมื้อนี้ ยายวาดสิใส่เป็นพริกสดต้มใส่กับมะเขือเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้สิใส่เป็นพริกสดต้ม เราจะเอาพริกป่นก็ได้ค่ะพี่น้อง ใส่พริกต้ม มื้อนี้ยายวาสใส่พริกต้มเอา ได้เลยค่ะ แล้ว เดี๋ยวก็เก็บมะเขือใส่มัน นำมะเขือลงมา อ๋อ พริกยังมีเหลือ บ่เป็นหยัง ลูกโดด แซ่บๆ ปลาทูกับมะเขือยายวาสก็สิซุบใส่กันไปเลย ถ้ามันละเอียดแล้วมันก็บ่แซ่บพี่น้อง ยายวาสบ่ค่อยมักแบบเละๆ ละเอียดนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อปลาทูที่สุกแล้วเอามาซุบใส่กันเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บ่แซ่บมันโหไปติละพี่น้อง สุดยอด ข้าวคั่วหอมๆ ข้าวคั่วก็คั่วเอาเอง พี่น้องเอ้ย น่าแซ่บบ่พี่น้อง น่าแซ่บบ่ค่ะ อาหารบ้านเฮา อาหารอีสานเด้อค่ะเด้อ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เป็นน้ำพริกคือกันนั่นล่ะ นี่ก็ได้ มีปลาทู มีมะเขือ ยังเป็นชิ้นๆ อยู่ค่ะ ให้มันละเอียด ละเอียด ละเอียด ละเอียดหลาย ละเอียดหลายๆ ก็บ่แซ่บ คุยบ่ถืก ประมาณนี้พี่น้อง พอแล้ว แค่นี้ค่ะพี่น้อง แล้วเราก็สินำเครื่องที่เราเตรียมไว้ ก็จะใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มเข้าไปหน่อยนึง น้ำปลาร้าที่เราต้มเด้อค่ะเด้อ นี่เด้อ เราก็จะใส่ชูรสเข้าไป ใส่หลายใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเด้อค่ะเด้อ แล้วข้าวคั่ว ข้าวคั่วยายวาสคั่วเองพี่น้องเบิ่ง หอม หอมค่ะหอม ประมาณนี้ก่อนค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จะซุบก่อนค่ะพี่น้อง ซุบ คลุกเคล้าก่อนค่ะ เนี่ย ใส่หอมเข้าไป เบ้ย ครึ่งครกพอดีพี่น้อง ซุปบักเขือ สูตรยายวาสก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ไผก็เฮ็ดกินเป็น ไผก็เฮ็ดกินได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยายวาสอยากกินแล้วก็ได้ถ่ายคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่คืออาหารบ้านๆ เฮ็ดง่ายๆ แบบง่ายๆ เดี๋ยวยายวาสสิซิมเบิ่งเด้อค่ะบาด รสชาติมันสิได้บ่ ขาดจางเค็มอีหยังประมาณใด ยายวาสเติมน้ำปลาร้าที่ยายวาสต้มเข้าไปอีก มันข้น นี่ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ รสชาติเฮาสิได้บ่พี่น้อง ชิม นี่ค่ะพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อน บ่ต้องเติมหยังเลยค่ะพี่น้อง เป๊ะๆ เลยค่ะ อื้อหือ สุดยอดอีหลี มาจัดใส่ถ้วยแล้วมาจัดใส่ อื้อหือ พี่น้อง พี่น้อง บ่ต้องเติมหยังเลยค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักแกล้มยายวาสเด้อพี่น้อง มีหลายอย่าง มากินนำกันพี่น้อง มากินนำกัน เดี๋ยวยายวาสสิจัดให้เบิ่ง ผักแกล้ม ผักแกล้มมีหลายอย่างค่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆ อาหารบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ซุปบักเขือ <laughs> พี่น้อง ผักสะเดา สะเดาก็มี บัวบก นี่ แต่งไปด้วยสะระแหน่ ตบหน้าสะระแหน่ สะระแหน่ใส่ ผักอันนี้พี่น้อง แฮงแซ่บนี่ กินกับนี่ ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน ผักชีลาว ผักหลายพี่น้อง มื้อนี้ผักหลายแกล้ม ผักชีลาวเฮานี่พี่น้อง ผู้ใดอยากมาเด้อ พร้อมแล้วกับยายวาสพี่น้อง กับผักสะเดานี่ ผักแกล้มเฮาก็หลาย นี่ค่ะ หน้าตาซุปบักเขือ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของยายวาส อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งดำ กดเลิฟให้ยายวาสแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องน้อยๆ แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากช่องน้อยๆ ของยายวาสแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ สวัสดีทุกท่านทุกการรับชมค่ะ